ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เนี่ย4 กรัม เอาไปลองใช้แล้วจะรู้ครับว่ามันดียังไง เข้าใจไหม
เห็นมันแน่ มันแน่
นี่เนื้อครีมมันจะเป็นประมาณนี้
นะ
คนเข้ามาดูต้องรู้อยู่แล้วแหละเอาจริงป่ะ
มันแน่ แน่
เนี่ยอุ้ยเดี๋ยวเห็นเล็บดำมันนึงดำป่ะ
แน่ ดำอยู่แล้วป้า
อ่ะเห็นไหม อย่ามองเล็บนะครับให้มองครีมให้มองครีมไม่ได้ให้มองเล็บนะ
ทุกคนค่ะมองเล็บเลยค่ะ
พอ จริงโคตรชุลมุนนะผมเจ็บคอละ
มา
เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวไปกดน้ำให้ป๊าแก้วเนี่ย
ไม่
เร็ว
สองรอบเลยนะไม่
ก็เดี๋ยวเติมเกมให้ไงไปกดน้ำให้ก่อนเร็ว
โอเคถ้าเดี๋ยวไปกดน้ำให้ป้าต้องเติมเกมนะ เอามาสิแก้ว
ให้เติม29 บาทแก้วนี้มันไม่ได้แล้วเอาแก้วใหม่มา
ฮะ
เอาแก้วใหม่
29เลยเหรอ
ไปเอ้าแล้วมันตังไหมละ29มีตกตามพื้นป่ะไปกดน้ำมา สั่งงานก่อนสั่งงาน
เดี๋ยวแค่เนี้ย
โอเคครับมีใครจะทดลองป่ะเมอริน่าเล็กซื้อทดลองเลย เมอริน่าเล็กมี3ไซส์นะเล็กกลางใหญ่ จริงๆที่ล้างหน้าผมใช้ทุกวันเลยนะแต่มันหาตัวรองไม่เจอ แล้วอันนี้ก็มีเนี่ย อันนี้ก็ดี
เอาไป
เดี๋ยวก่อนนะอันไหนวะ
อ่ะ
นี่อันนี้ดี ใครเคยดูป่ะอันนี้เขาขายเป็นเซ็ตพร้อมโลชั่นนะที่ผมลงไว้595 บาท จะทำอะไรให้ดูอันนี้ของจริง คือเมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกว่าสมัยที่แบบ BB ครีมเนาะมาใหม่ๆผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบเพราะว่า สมัยก่อนเนี่ยเวลาเราไปรับสาวหรืออะไรแล้วถ้าเขาทาครีมอย่างเงี้ย มันจะติดเบาะรถเราอันนี้คือผมไม่ชอบ ผู้ชายทุกคนต้องไม่ชอบอยู่แล้วครับให้ครีมติดเบาะหรืออะไรเงี้ยซึ่งครีมเนี้ยที่เขาทำออกมาเนี่ย ที่พี่ผมทำมาเนี่ย ผมว่ามันตอบโจทย์มากนะเพราะว่ามันไม่ติดเบาะรถเลย มันทำให้ขาวไงเดี๋ยวแป๊บนึงให้ดูสองข้าง เข้าใจใช่ปะสมัยก่อนยุคที่แบบเขาทากันขาวจั๊วเลยอะแล้วพอขึ้นรถแล้วมันติดเบาะอะ แต่อันนี้คือไม่ติดไงแต่ต้องรอให้มันแห้งก่อนนะ มาใหม่กดติดตามไปด้วยนะครับ ผมโคตรเฟลเลยเวลาครีมติดเบาะเอาจริง สมัยนี้ยังแอบมีใช่คือได้ไปซื้อแบบมั่วซั่วมันก็มีสิทธิ์มีหมดแหละ แต่อย่างเงี้ยคือแม่ผมก็ใช้เยอะไงแล้วมันก็ไม่มีติดเบาะเข้าใจปะเขาใช้สองอย่างแม่ใช้เมอรีน่ากับใช้อันนี้มั้งรู้สึก ยุคไหนนะ ยุคตอนผมอายุประมาณสัก20อะ10 ปีที่แล้ว
หนึ่งขวบ
อ่ะ เห็นปะ แตกต่างปะข้างนี้ทาเห็นไหม เนี่ย ดูดิ
ไม่แตกต่างนะคะเหมือนกันเป๊ะ
แล้วคือมันไม่เหนียวไม่อะไรเลยคนดูมันเหมือนเราทาครีมโลชั่นธรรมดา แม่ผม <laughs> อันนี้ก็ดีครีมเนี้ยแล้วก็เขาจะให้ผมขายเป็นเซ็ตพร้อมกับโลชั่นน่ะเนี่ย595 บาทเนี่ยมันคุ้มกว่าที่เราซื้อทีละหลอดอ่ะ นางไลท์ whitening นี่แหละอันนี้เนี่ยเอาผมปักหมุดให้ละเห็นปะเนี่ยดูดิ
เธอ
เห็นปะ
ฉันขอวางสายเธอแล้วโทรหาปู่ฉันได้ปะ
แล้วไม่เหนียวเลย คือลื่นเลยเห็นปะ เนี่ยอันนี้คือต้องรอมันแห้งครับ แล้วเราลองแบบว่า เบาะลงเบาะรถมันจะไม่เลอะเลย มันดีตรงนี้ครับเพราะว่าบางทีเราถ้าเกิดเราทาครีมพวกนี้ไปแล้วเราขาวอยากขาวถูกไหม
บะมาเดี๋ยวขออ่านไลน์ก่อน
แล้วเราทาไปอ่ะแล้วเราไปขึ้นรถหนุ่มอ่ะแล้วครีมเราติดเบาะหนุ่มอ่ะมันเสียมากนะคนดูผมพูดจริงๆ เนี่ยอ่ะ มันเป็นอะไรที่เสียมากนะถึงผู้ชายเขาจะไม่พูดแต่มันไม่ควรเกิดขึ้นครับเพราะฉะนั้นเราเลือกของอะไรที่จะใช้ก็เลือกที่มันดีๆดีกว่า
This is me.
หรือเลือกอะไรที่แบบว่า
This is me.
เขาทดลองมาแล้วเข้าใจปะคือเนี้ยแม่ผมน่าทดลองมาแล้วแน่นอน แล้วผมก็เคยลองทาหลายรอบแล้วก็ลองมันก็ ขาวเลยนะแบบว่า
This is my picture.
ทาแค่ข้างเดียวเนี่ยแล้วก็ลงรูดนู่นรูดนี่มันก็ไม่เลอะอะไรอ่ะเข้าใจปะ
เอ้ยเดี๋ยวขอตอบกันได้ไหม This is my picture.
ถึงขนาดนี้ยังไม่มีคนซื้อโอเค สี่บ้านจะไปแล้ว อุ้ยเนี่ยเกือบแล้วไหมเนี่ย มันดื้อเลยขนาดนี้เนี่ย
What?
ฮะเดล มีคนสั่งโกโก้แล้วเนี่ย7บ้านแล้วอีก3บ้าน โกโก้ครับโกโก้ครีมอะไรก็ได้ดีทุกอย่างอะ ลองดูเชื่อผม ขอดูแขนอีกทีอะ เห็นไหม มันชัดแล้วเนี่ยผมขนาดในกล้องนี้ยังชัดเลยข้างนี้คือทา เห็นปะ โธ่
ปูเจเลน
กลิ่นดีด้วย
ให้เร็วขึ้นไปหรือยังคะ
ยังไม่เสร็จ
ก็
จะนอนแล้วเหรอ
เอาก็แล้วแต่ไม่มันไปโรงเรียน
อ่ะงั้นเดี๋ยวขึ้นไปเลยไป
ป้าขึ้นไปส่งหน่อย
แล้วใครจะอยู่หน้านี้
ป้าก็เอาไปด้วยไง
แล้วเขาหาไม่โชว์สินค้า
ก็หยิบอันนี้ไปด้วยไง
เปล่าครับเขาจะนอนแล้วไงพรุ่งนี้เขาต้องไปโรงเรียน
ไม่ป้า
เดี๋ยวไปส่งทำนึงพี่นั่งก่อน
จะใส่
เพราะฉะนั้นอีก3บ้าน ลูกผมจะได้นอนนะ ปิดตะกร้าก่อนแล้วไปส่งเดล จริงๆเราวางไว้อย่างนี้ก็ได้ปะ แล้วเราก็เดี๋ยวเขาเราก็วิ่งมาก็ได้มั้ง อ่ะ ของที่นำเสนอณตอนนี้อะไรดี ของดีอย่างหนึ่งที่เขาขายดีก็คือกันแดดสบู่นางร้าย ผมก็ยังยืนยันที่จะให้ทุกคนลองใช้เมอรีน่าอยู่ดีอะเพราะว่ามันดีจริง เมอรีน่าครับสุดยอด ไม่มีเมอรีน่าไม่มีบ้านหลังนี้อะแค่นั้นแหละไป
ไป
บ๊ายบายก่อนเดี๋ยวบ๊ายบาย
ไปเลยไปเลย
วิ่งเลยวิ่งเลย เดี๋ยวอย่าเอาขายืนดิเดี๋ยวให้ป๊าป๊า เดี๋ยวป๊าเปิดให้ ไปบ๊ายบาย มาใหม่กดติดตามด้วยครับ ให้อยากถามอะไรอีก อันไหนอีก เหนื่อยเลยอะ นี่ส่งไปครึ่งทางนะ รีวิวยาสระผมหน่อย จริงๆยาสระผมขายได้แค่อันเดียวนะครับมันหมดแล้ว ยาสระผมอันนี้นะเหลือแค่คู่เดียว ยาสระผมเขาจะขายเป็นคู่เห็นบ้างในตะกร้านี้มีแค่สุดท้ายอ่ะแป๊บนึงนะ เอามีอีกอ่ะ เอายังไม่หมด เออยังไม่หมดมีอีกมี
อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ